สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ไปเจอของแปลกอย่างหนึ่งครับที่เมืองปายก็คือเนี่ยครับไม่ใช่แคบหมูนะฮะไม่ใช่แคบวัวด้วยแต่เป็นเต้าหู้ทอดนะครับเต้าหู้ทอดกรอบ ครับถามป้าเขา บอกว่าเนี่ยเป็นของทางปายของทางไทยใหญ่เนี่ยครับก็เห็นแบบนี้ก็ต้อง ลองซื้อมาชิมทานดูหน่อยครับว่าเป็นยังไงผมก็ไม่เคยทานเต้าหู้ทอดกรอบแบบนี้ครับ ขายอยู่กับตรงร้านส้มตำอะไรเงี้ยครับ นี่ที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับนี่เป็นเต้าหู้ทอดกรอบนะฮะเขาก็ไทยใหญ่อาหารที่เมืองปาย นะครับ เดี๋ยวมีสั่งโจ๊กก็เอาอันนี้ แล้วก็ นี่ครับ กรอบมากครับกรอบมาก ดูตอนแรกนึกว่าเป็นแคบหมูด้วยซ้ำไปนะครับแต่นี่คือเต้าหู้ทอดกรอบนะฮะ กรอบมากครับแต่ว่าทอดอย่างนี้ยากเหมือนกันนะที่ ให้กรอบมากๆแต่ว่ายังไม่ถึงกับไหม้นะต้องคำนวณเวลาจังหวะลงน้ำมันแล้วก็เอาขึ้น นะครับพอขึ้นมาแล้วน้ำมันมันต้องมีความร้อนสืบต่อไปอีกนะ ก็ฝีมือทีเดียวครับเนี่ยอร่อยดีครับ ผมก็ไม่เคยทานมาก่อนเนี่ยอยู่ที่เมืองปายครับตรงนี้ที่แยกในเมืองปายทางไปนู้นไปทางไปหน้าอำเภอครับผม พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม Excuse me.
ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่ไอ้นั่น
ครับ